สงครามรัสเซียยูเครนส่งผลกระทบต่อการทำธุรกิจของไทยกับรัสเซียด้วยนะคะ ด้านหนึ่งก็ส่งผลต่อการส่งออกของไทยไปรัสเซีย แต่อีกด้านหนึ่งการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียโดยประเทศไทยก็ลดลงไปด้วยนะคะ และเป็นครั้งแรกที่ไทยได้ดุลการค้าจากรัสเซีย อีกด้านหนึ่งภาคธุรกิจก็เห็นนะคะว่าน่าจะมีโอกาสสำหรับการทำการค้าร่วมกันมากขึ้นในอนาคตด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
การส่งออกจากไทยไปยังรัสเซียยังคงได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งรัสเซียยูเครน วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ รัสเซียประกาศปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครน นี่คือจุดเริ่มต้นที่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจระหว่างรัสเซียและทั่วโลกกำลังจะเกิดความไม่แน่นอน สำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงมอสโก เปิดเผยว่ามูลค่าการส่งออกจากไทยไปยังรัสเซียได้รับผลกระทบรุนแรง ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมของรัสเซียมีตัวเลขลดลง
ส่วนคราวนี้มาพูดถึงว่ากระทบกับสินค้าไทยไหมก็โดนไปเต็มๆเหมือนกัน เพราะว่าสินค้าหลักของไทยที่ส่งมาที่นี่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือรถยนต์ ซึ่งรถยนต์นี่ก็เป็นของบริษัทแม่ก็คือญี่ปุ่น ตอนนี้โรงงานผลิตรถในรัสเซียไม่ว่าจะเป็นของยุโรปของญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ ก็หยุดผลิตเกือบหมดเลย ส่วนหนึ่งก็อ้างว่าขาดแคลนชิ้นส่วนด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะนโยบายที่แซงชั่นนะครับ ก็ไม่จัดหารถให้ให้กับตลาดรัสเซีย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดเฉพาะรถยนต์ไปนี้ตรงนี้เราก็หายไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์
การค้าระหว่างรัสเซียและไทยในขณะนี้ได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกส์ ระบบการโอนเงินระหว่างประเทศที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรระบบสวิฟต์ รวมไปถึงความผันผวนของสกุลเงินหลักทางการค้า การส่งออกไทยที่เริ่มติดลบ เริ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยมูลค่าการส่งออกจากไทยไปยังรัสเซียตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาลดลงร้อยละเจ็ดสิบสาม และลดต่ำลงมาในเดือนเมษายนที่ร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด และเริ่มกลับมาดีขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ร้อยละหกสิบห้า เป็นต้นมา ขณะที่รัสเซียกลับขาดดุลการค้ากับไทยเป็นครั้งแรก
คือรัสเซียเนี่ย ได้ดุลการค้ากับเราตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ คือถ้าเทียบการค้ากันเนี่ยถ้าเทียบเป็นสามส่วนนะครับ เราส่งออกมาที่รัสเซียหนึ่งส่วน รัสเซียส่งออกไปไทยสองส่วน เอ่อ รายได้หลักๆของเขาก็คือมาส่งออกน้ำมัน นะครับ ไปที่ไทยส่วนใหญ่เลย แต่นับตั้งแต่เดือน เมษาพฤษภามานี้นะครับ มูลค่าตัวเลขการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะครับของประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้เป็นศูนย์หมดเลย ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่ทำให้ไทยนี่ได้ดุลการค้ากับรัสเซียเมื่อเดือนที่แล้วครับ
แม้ว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่ประเทศไทยได้ดุลการค้าจากรัสเซีย แต่สภาธุรกิจรัสเซียอาเซียนระบุว่าไทยยังเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโอกาสในการลงทุน
Thailand is, uh, of course, uh, is a very uh, uh, well-known and old partner of, of uh, Russia. And uh, uh, we see that there are a lot of opportunities uh, in traditional areas of cooperation like energy, machinery, engineering, and agri-food business. However, there are a lot of uh, much more opportunities in terms of implementation, some kind of uh, investment projects within the uh, E E C, I mean the corridor uh, of uh, Thailand, which is a very interesting project for all Russian companies, because the E E C has uh, a lot of uh, incentives for investors, and it covers such areas like high-tech, uh, medicine, and uh, infrastructure.
อีกด้านหนึ่งสภาธุรกิจรัสเซียอาเซียน แนะนำนักธุรกิจไทยที่สนใจลงทุนในประเทศรัสเซียว่า รัสเซียเป็นประเทศขนาดใหญ่ที่มีความหลากหลายสูง แต่ชาวรัสเซียรู้จักประเทศไทย สินค้าไทย และคนไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้ว กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน